สวัสดีครับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวรถแทรกเตอร์จิ๋วแต่แจ๋วนะครับ นั่นก็คือ บี สองหนึ่งสี่ศูนย์ นั่นเองนะครับ เดี๋ยวไปเชิญชมกันเลย บี สองหนึ่งสี่ศูนย์ นะครับแทรกเตอร์ขนาด ยี่สิบเอ็ด แรงม้านะครับ เครื่องยนต์ตัวนี้เป็นแบบเครื่องยนต์สามสูบนะครับ ก็จะเหมือนภาพโดยรวมนะครับ ก็จะเหมือนตัวขนาด ยี่สิบสี่ แรงและก็ ยี่สิบเจ็ด แรงนะครับ แต่ตัวนี้จะใช้แรงม้าแค่ ยี่สิบเอ็ด แรงนะครับ สิ่งที่แตกต่างนะครับจากตัว ยี่สิบสี่ นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นพวงมาลัยแบบธรรมดานะครับ แต่การใช้งานแล้วนะครับ การหมุนนะครับ ความคล่องตัวของพวงมาลัยนะครับ ก็ออกเบาแรงนะครับ ไม่หนักนะครับ เพราะว่าด้วยขนาดยางเนี่ยที่มาขนาดเอ่อ ห้าขีดสิบสองนะครับ ก็คือยางหน้าค่อนข้างบางนะครับทำให้เวลาเลี้ยวเนี่ยเบาแรงนะครับ ไม่หนักนะครับส่วนต่อมานะครับก็ระบบเกียร์นะครับ เกียร์ในนี้ก็จะเป็นแบบเก้าเกียร์เดินหน้าสามเกียร์ถอยหลังนะครับ ก็ระบบ พี ที โอ นะครับคันโยกสีเหลืองนี้นะครับ จะมีกันทั้งหมดสองรอบนะครับ ก็คือ ห้าร้อยสี่สิบ รอบกับ เก้าร้อยแปดสิบ รอบนะครับ เรียกว่าให้รอบการทำงานปั่นโรตารี่เนี่ยค่อนข้างที่จะรอบสูงเลยนะครับ แทรกเตอร์คันนี้นะครับมาพร้อมกับตัวโรตารี่ อาร์ เอ็กซ์ นะครับ แปดสิบ เอ นะครับ หรือขนาด แปดสิบ เซนติเมตรนั่นเองนะครับ รถคันนี้นะครับ ก็อันนี้เป็นของลูกค้านะครับ ที่จะส่งมอบในวันนี้นะครับ ก็เอาไปใช้ในร่องอ้อยนะครับ ที่ขนาดหนึ่งเมตรสิบเซนนะครับ ก็ลูกค้าเลือกที่จะใช้ตัวขนาด เก้าสิบ เซนนะครับ ก็คือตัว บี สองหนึ่ง ตัว เดโลนั่นเองนะครับก็ขอฝากเอาไว้นะครับ บี สองหนึ่งสี่ศูนย์ นะครับ ครับก็ขอฝากเอาไว้อีกหนึ่งรุ่นนะครับ ขนาด ยี่สิบเอ็ด แรงม้านะครับ ถ้าเกษตรกรท่านใดสนใจนะครับ ที่จะไปใช้เกี่ยวกับงานสวนงานไร่นะครับ ก็เหมาะเลยนะครับ ตัวนี้บอกไว้ก่อนเลยนะครับ ก็อีกอย่างนะครับ ส่งปีละ สามหมื่น กว่าบาทเท่านั้นนะครับ ถ้าสนใจก็ติดต่อแอดไลน์สอบถามกับทางสยามยนต์ได้นะครับ วันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ ผมสวัสดีครับ